วันนี้เราจะมาตอบคำถาม Q&A จำนวนสองข้อที่ผมก็ตอบได้ทุกข้อนะ ถ้ามีหนึ่งข้อกูก็ตอบ ถ้ามีสองข้อกูก็ตอบ ถ้ามีศูนย์ข้อกูก็ตอบ เฮ้อ เอาละครับ ครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้มา Q&A กันก่อน โมเดลใหม่ โมเดลเก่าเนี่ยมันเท่ว่ะ มา อาหารที่ไม่ชอบและตัวละคร เดี๋ยวแป๊บนึง
Dead. Man.
ฮะ
Man.
<laughs> อะไรวะ
ความคิดเห็น @gaming_animation8721- 2 วันที่แล้ว 1 อาหารที่ชอบ ตัวละครที่ชอบ อีวิล ตัวละครที่ไม่ชอบ UWU 3 ชอบ
<laughs> เออ ชอบกับไอ้ที่มันไล่ด้วยไหม ไปได้ทุกอย่างจริง ก็มาต่อไป หนึ่ง อาหารที่ไม่ชอบ ตัวอาหารที่ชอบ อาหารที่ชอบของผมก็จะเป็นส้มตำ <coughs> ถ้าชอบสุดก็หมูหันอะ หมูหัน เออ ละครที่ชอบไหนๆ อ่ะ ไหนๆ ไหนๆ ของคุณหรือผม ถ้าของคุณผมจะชอบเป็นตัวนี้ ผมจะชอบเป็นไอตัวสีม่วงๆ นี่สุดนะ ถ้าของคุณผมจะชอบเป็นตัวสีม่วงๆ นี่สุดนะ เนี่ย สีม่วงๆ เนี่ย เออ <coughs> ก็จริงๆ ดูไว้แล้วนะ เขาชอบคลิปนี้มากเลย เนี่ย มันดูแบบลักษณะเนี่ย แบบมันจะพูดยังไงอะ แบบมันเข้าโคตรเลยเว้ย แล้วทำไมหน้าจอกูไม่พลิกเนี่ย เฮ้ย เอาละ คำถามข้อต่อไป โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้าตัวละครผมจะชอบตัวละครที่ตัวเองได้ความจำลักษณะคือ มันจะมีอันนี้ไม่แตกต่างนะจากแล้วจะจบนะ สองอาหารที่ไม่ชอบตัวละครที่ไม่ชอบ อาหารที่ชอบของผมอาหารที่ไม่ชอบของผมนะ อาของผมเนี่ยมันจะเป็นไอ้ทองหยิบทองหยอดนะ เพราะผมไม่ชอบกินของหวานๆชอบกินของเปรี้ยวๆเผ็ดๆอะไรแบบนี้ ไม่ชอบกินของหวานๆนะ ถ้าเป็นเค้กเนี่ยผมรับได้อยู่นะ ก็ อูสามนะ สามชอบเอ้ยไม่ชอบตัวละครนะถ้าเป็นของคุณผมจะไม่ชอบตัวละคร ไม่มีนะครับ ครับถ้าตัวละครที่ผมไม่ชอบผมสุดเจอ มันจะเป็นแบบ ไม่มีเหมือนกันครับ <laughs> มันไม่มีเว้ย สามชอบสัตว์ตัวไหนมากที่สุด สัตว์ที่ผมชอบก็จะเป็น ห้อง ด็อกนี่ครับ บางทีก็ชอบทั้งสองตัวนะครับ หมาแมวชอบทั้งสอง ทำไมถึงทำ YouTube คืออ่ะผมจะเล่าให้ฟังตอนนั้นอ่ะผมมีคลิปวิดีโออีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปตอนเด็ก ไอคลิปแรกผมไม่ใช่คลิป Free Fire หรอกเว้ย แล้วคลิปตอนเด็กผมอะ เป็นเกี่ยวกับแม่ผมทำมาเอง แล้วผมก็ไม่ได้ทำเลย พอมาเห็นคลิปพี่มิสเตอร์พราม คลิปนี้ คลิป นี่ซีรีส์บาคาเมล่าเนี่ย ผมไม่ได้ดู EP แรกเลย ผมดู EP 2ก่อน แล้วไป EP 1แล้วไป EP 3แล้วไป EP 4ผมเห็นว่า EP 5 EP 6เนี่ยก็ดูไปเรื่อยๆนะฮะ <coughs> ก็ พี่มิสเตอร์พรามเป็นตัวจุดประกายไฟอะ ประกายไฟที่แบบ ทำให้ผมมีกำลังใจ ถ้าไม่มีมิสเตอร์พรามก็ไม่มีสิ่งนี้ เคยดูคอมเมนต์ด่าไหมโอ้โห คอมเมนต์นี้ ก็ผมมีนะก็ คลิปมันอยู่ไหนแล้ววะ เอ้ย What the hell อ๋อคลิปมันลบไปแล้ว <coughs> คลิป ROV อะ ใน mod อันนี้ไม่ชอบตัวไหนที่สุดชอบไมกุมินกับเยเวนตาเดียว ครับซึ่งถ้าไม่มีชาโดถ้ามีชาโดก็เลือกชาโดไปนานแล้วนะ ถ้าชาโดก็เทพเหมือนกัน อันนี้อะไรอ่ะ อ๋ออุปกรณ์เสียได้เปล่า ตอนนั้นคิดมีอุปกรณ์เสียบ้างไหมแล้ว แคปมันทำไม เสียบ้างไหมโอ้โหเคยเป็นครับเลยหลายรอบเลยต้องลบไอแอปเนี่ยไอแอปที่มันแบบเนี่ยกำลังถ่ายอยู่เนี่ย <coughs> ออกแล้วก็ต้องโหลดใหม่ คิดว่าจะทำซีรีส์ใหม่ไหมอ๋อมันมีซีรีส์หนึ่งครับที่ทำไปแล้วแต่มันติดลิขสิทธิ์ก็เลยลบแต่ว่าจะ บอกชื่อเรื่องแล้วกันซีรีส์ผู้กล้าแห่งกาลเวลาครับ <coughs> พระเอกคนนึงอะอยู่ในชีวิตใช้ ชีวิตพลังแห่งกาลเวลา เดินอยู่ดีๆมีเทพแห่งกาลเวลาปรากฏตัว เออ คือเจอผีไหมไม่ เพราะที่จริงผมก็ผีนี่นะเว้ยแต่ถ้าเป็น jump scare ในเกมผีในเกม jump scare ในเกมอะผมกลัวแต่ถ้าเป็นนอกชีวิตจริงอะแบบอย่างเช่นเมื่อคืนวันที่23ใช่ไหม เมื่อคืนวันที่22เนี่ยคือตอนนั้นเราไปเข้าห้องน้ำเว้ยพอปิดไฟเสร็จปุ๊บชูวักยูหันหลังชูวักยูฟิต อ่ะ คลิปไหนทำยากสุดและนานสุด มันต้องคลิปวิดีโอนี้เลยครับ ทำยากและทำนานที่สุดใช่ไหม คือมันคือซีรีส์นี้ด้วย คือต้องมาเจอคือมันดัดแปลงหลายอย่างเลย แล้วคือต้องแบบจุ๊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 บอะไรวะ โอ้ ชิบหายแล้วคือผม ถ้าเปลี่ยนตัวละครเนี่ยผมแบบคือจะแบบ จะเอาอีกตัวละครหนึ่งเลยมันไม่ได้เลยเว้ยผมต้องอัดคลิปไว้แต่อันไหนที่ผมไม่ได้อัดคลิปไว้เนี่ย เท่ากับชิบหายครับ เออลงบันทึกตรงวะ ลงแล้วลงแล้ว แล้วไอ้ไลฟ์เนี่ยไลฟ์ล่าสุดเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไม คือประกาศนะไอ้เนี่ยผมยกเลิกแค่ไอ้ One Block อย่างเดียว One Block One Block อย่างเดียวถ้าใครดูมันอยู่ตอนนี้ก็ One Block อย่างเดียวนะคือไม่เอาอย่างอื่นเลยนะ คือเอาอย่างอื่นได้แต่ไม่เอา One Block แล้ว ลบทิ้งไปแล้ว เออ เอาเฮ้ย ยังไม่จบนะเฮ้ย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไม่งั้นผมจะทำลายโทรศัพท์เครื่องนี้ทิ้ง ยังไม่กดใช่ไหม